สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทร้านของผมนะครับร้าน Dream Far Shop นะครับซึ่งทุกคนนะครับสามารถที่จะแบบ มาซื้อรหัสได้จากร้านผมแล้วนะครับก็คือวันนี้ก็คือวันที่ผมเปิดร้านนะครับผม ซึ่งสำหรับรายละเอียดรหัสนะครับก็จะมีดังนี้นะครับผมก็ รหัสนี้นะครับจะตกอยู่ที่ประมาณ50 บาทเท่านั้นนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่รหัสตัวอย่างนะครับจะไม่ได้เหมือนแบบนี้นะก็คือแบบอันนี้เป็นรหัสที่ ผมลองฟาร์ม test เล่นๆก่อนที่จะขายนะครับก็คือเอามาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมซึ่งชุดจะไม่ได้แบบนี้ก็คือแบบมันจะเป็นชุดเบคอนปกตินะครับผมแต่ว่ารายละเอียดรหัสในแบบตกปลาจะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับรายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเวลประมาณ150นะครับ เงินอีกล้านหนึ่งนะครับแต่นี่ก็คือปลาที่ผมฟาร์มมาได้ผมไปขายนะครับผม นะโอเค เดี๋ยวผมขายโชว์ให้ดูนะครับ รอสักครู่นะครับมันอาจจะค้างๆหน่อยนะครับ ซึ่งรหัสนี้นะครับจะตกอยู่ที่50 บาทเท่านั้นนะครับผมก็คือแบบคุ้มมากๆเลยนะครับมีเบ็ดใหม่ด้วยนะครับผมซึ่ง ยังมีตังอีกล้านหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามันขายเสร็จก่อนนะ รหัสนี้มันตกอยู่ที่50 บาทเองนะครับผม ได้ตั้ง150นะครับ ก็คือแบบโคตรคุ้มนะครับเนี่ยมีประมาณ2 ล้านนะครับผม2,200,000นะครับผมซึ่งมันจะแบบโคตรโหดเลยนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยเบ็ดก็จะมีประมาณนี้นะ นี่นะครับผมนะ เบ็ดประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ยมีเบ็ด Lord of the Deep ด้วยนะครับผม มีเบ็ดประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสามารถที่จะแบบ น่าครอบครองเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับคุ้มๆนะครับผม แต่แบบรหัสจริงๆนะครับอาจจะมี Enchant Hattie นะครับผมก็คือ50 บาทเท่านั้นนะครับผมซึ่งนะครับถ้าใครสนใจซื้อนะครับสามารถที่จะไปซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยว สักอนาคตนะครับผมจะมาสอนวิธีการซื้อนะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าใครอยากซื้อก็สามารถทักที่ลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับแต่ก่อนกับคลิป ตกปลาโชว์หนึ่งตัว โคตรคุ้มนะครับผมนะ คุ้มมากเลยครับ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยครับได้แล้วครับมันตึงปลาละ ผมไม่ค่อยรู้วิธีการตกปลาเท่าไหร่นะ อาจจะแบบดูห่วยๆหน่อย <laughs> เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยนี่ครับตกได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งจะมีประมาณนี้เลยครับแถมหิน enchant อีก100ก้อนนะครับผมสามารถที่จะเอาไป enchant เล่นกันได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดนะครับก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครอยากซื้อก็สามารถที่จะไปซื้อได้ที่ลิงก์เพจที่ผมทิ้งไว้ด้านล่าง description ได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่นะครับผม